สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนะครับ เป็นนักเตะตัวฟรีที่เราเพิ่งได้มานะครับ เป็นวิดิตนะครับผม ตัวนี้ครับ นี่วิดิตนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ เป็นเดจองตัวนี้ครับกองหน้านะครับ แล้วก็มือโกนะครับ จะเป็นกลูตัวครับผม หลายคนถามมาว่าเซฟหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองลง head to head ดูนะฮะว่าเซฟจริงหรือเปล่านะครับ กลูตัวครับผม จาก stat นะครับเป็น boost number one นะครับผม ทีมชาติเบลเยียม สโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ค่า stat ก็ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะฮะ ในเรื่องของ position หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ reaction หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม มีการขว้างไกลด้วยนะครับ หลายคนอาจจะชอบนะฮะ skill นี้นะครับผม อ่ะตัวถัดมาครับ ก็จะเป็นวิดิตก็เป็น boost marking นะครับผม ในเรื่องของความโดดเด่นนะฮะก็คือการ mark นะครับผม การ tackle นะครับ แล้วก็ลูกโหม่งนะฮะ การกระโดดค่าความแข็งแกร่งนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับผม ในเรื่องของความสูง หนึ่งจุดเก้า เมตรนะครับผม defense นี่ค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี special นะครับ ก็จะเป็น Dive into tackle นะครับผม แล้วก็ power header นะครับตัวถัดมานะครับก็จะเป็นกองหน้านะครับ เราจะลองใช้เดจองดูครับผม ในค่า stat ของเดจองนะฮะ boost เป็น second striker นะครับผม ก็การจบสกอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ shoot power position ค่อนข้างเต็ม max เลยนะครับ agility ก็มีนะครับผม เต็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ เหมือนกันนะฮะ ในเรื่องของ power heading นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ jumping หนึ่งร้อยยี่สิบ strength หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็ในเรื่องของการ attack อาจจะ medium นะครับ defense สูงนะครับผม อาจจะลงมาช่วยทีมบ่อยๆนะฮะ skill ตอกส้นนะครับ มี power header นะครับผม ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าราคาตลาดเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวลองไปหาเช็คราคาตลาดดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะรีวิว สอง เกมนะครับใน head to head ครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับผม ลิเวอร์พูลเจอกับ ฮิมิซาน นะครับ จาก มาลายันไทเกอร์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก่อน โอเคครับเริ่มด้วยลิเวอร์พูลนะครับเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับผม ลอยรับมาครับ โอ้ลูกนี้ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดจองเราหายไปไหนแล้วครับเดจองเราเอ้ยเดจองรออยู่ครับโอ้โห เริ่มมาไม่ถึงห้านาทีครับเดจองเป็น ฝ่ายมง ให้ลิเวอร์พูลนำ อะไรฮามิซันนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมโอ้เห็นหัวทองทองนึกว่ามาโก้ลอยฮะ ที่ไหนได้เดจองไปรออยู่แล้วครับผม ฮิมิซอง ศูนย์หน้าเป็นพอลเซ่นนะครับ ครับโอ้ วันนี้กูตัวยัง ยังไม่ถึงกูตัวครับตอนนี้ อุ้ยเจ็บเลย กูตัวอุ้ยรับเซฟไว้ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ อืมเซฟครับผมเมื่อกี้เซฟไว้ได้ครับ ปึ๊บ ไปแล้วไปเลยเอาไม่ถึง ปึ๊บตัดบอลไว้ได้ครับเมื่อกี้ ปึ๊บพอเส้น โอ้โดนหลังเบคแฮมออกครับผมเป็นลูกเตะมุมครับ เปิดย้อนมาโอ้ยเกือบแล้วครับ อ้าวล้ำหน้าครับผม ล้ำหน้าก่อนครับ ส่งไปที่มาโก้ลอยครับอึ๊บโอ้ยลอยจับไม่ดีครับ เสียบอลอ้าว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับผม ไหนเดจองอยู่ไหนโอ้โยหนีมาแล้วครับ เบคแฮมมากกว่าครับ เดจองถึงไหมไม่ถึงครับผมไม่ออกด้วย โอ้ยเกอร์วินโยไม่ถึงครับตัวเล็ก มาแล้วดาวี่ โอ้ ตัดบอลไม่ได้ครับ มาแล้วครับเกอร์วินโยครับ โอ้ลูกนี้หลุดสุดๆเลยครับโอ้โห เดจองครับมงเป็นประตูที่สองนะครับผมทำให้ลิเวอร์พูลนำห่างเฮอร์เมซันนะครับไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมในนาทีที่สี่สิบห้านะครับผม ก่อนต่อเวลานิดนึงนะครับผม ถือว่าโดดเด่นมากนะฮะ เดจองวันนี้ ฮึบ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห เป็นไงฮะ โดนพอเส้น กูตัวไม่มีจังหวะเซฟเลยครับ ได้แต่ยืนเอ๋อเลย <laughs> เมื่อกี้ วิดิตหรือเปล่า หลุดจากวิดิตหรือเปล่า โอ้ ก็ครึ่งแรกนะครับ ลิเวอร์พูลนำ เอมิซอน สองประตูต่อหนึ่งนะครับผม มาเริ่มครึ่งหลังกันต่อนะครับ โลส โลส ฮึบ ฮึบ มาแล้วครับ พอเส้นส่งให้เพื่อนครับ โอ้ ลูกนี้ อืม สกัดออกมาได้ก่อนครับ ไอโตซินวาครับ เฮ้ย ปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ อุ๊บ อือหือ ช็อตเซฟก็มีครับผม กูตัวลูกนี้เซฟไปได้ครับ เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ ลูกนี้ โอ้โห บาเชียครับ โคนาเต้ โคนาเต้ โดนจนได้ครับผม เสมอ สองสอง แล้วครับ ตอนนี้ ลูกเกม ตึงมากครับตอนนี้ ตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ลูกนี้ ส่งย้อนกลับมาครับ โรเบโตซินวา วิดิตนี่ว่า เฮ้ย พลาดได้ไง เอาละครับ ตอนนี้ ลิเวอร์พูลตามหลัง ฮามิซอนไป สามประตูต่อสอง สองประตูต่อสามแล้วครับผม บอลเส้นครับ โอ้โห ฮึบ อืม เกือบแล้วครับ เมื่อกี้ เกือบตายแล้ว โอเคครับ ฮึบ เบคแคมมองเพื่อนครับ เกิดวินโยยังว่างครับผม โอ้ย อ่ะ ออกข้างก่อนครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ดีจองลูกนี้ไม่ถึงครับผม ไม่เข้าหัวครับเมื่อกี้ ลูกนี้น่าจะเป็นการเปิดครั้งสุดท้ายของ โอ้โห ตีเสมอจนได้ครับเดจองครับ ลิเวอร์พูลตาม เฮอร์มิซันนะครับสามประตูต่อสามจนได้นะครับลูกนี้จากการเปิดย้อยๆของเบคแฮมครับผม อือหือ ต้องบอกเลยนะว่า ทุกประตูของ เดจองนะฮะ สวยมากๆเลยนะครับผม โอเค ก็เป็นนั้นว่าลิเวอร์พูลเสมอกับแฮมิสัน เฮอร์มิซันนะครับสามประตูต่อสามครับผม โอเคครับ เกมต่อมาเลยครับผม ลิเวอร์พูลเจอเวียดนาม number one นะครับผม โอเคลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ โอ้ มาแบบสไลด์มาเลยครับผม วิดิกครับ เมื่อกี้วิดิก พลาดหลายลูกเลยฮะ เอาละครับหลุดแล้วหลุดลูกลูกนี้ไม่ฟาวครับฟาวไหมฟาวครับผม แต่ไม่ได้ใบนะครับ <laughs> เป็นการ ยื้อยุดกระชากกันนิดหน่อยครับปึ๊บ โอ้ลูกนี้ โอ้ยเกือบแล้วครับผม นะ เชิบลูกนี้ว่าไงครับโอ้ย เออ วิดิก เขี่ยวมาได้ครับ แต่ยังไม่สุดครับผมโอ้โห เขาแบบว่าบอม บอมอย่างเดียวนะครับลูกนี้ โอ้ โฟเดนได้จังหวะแล้วครับ กระชากแล้วครับตอนนี้โฟเดนไปแล้วครับผม ไปไหนครับ อืมไม่ฟาวครับไม่ฟาว ฟาวไหมฟาวทางไหนอะ โอเค ส่งให้มาโกลอยครับผม ลอยมงให้เพื่อน ไม่ถึงครับ เฟลนี่ โฟเดน โอ้ลูกนี้แทงตามช่องดีมากเลยครับแต่ไม่ถึงฮะ เดี๋ยวจองสกัดไปได้ครับ โอ้ลูกนี้เป็นแบบว่า เรียกว่า ตำแหน่งมัน มั่วๆนะฮะตอนนี้ โอ้โหลูกนี้เสียดายมากเลย มาแล้วเฟลนี่ เฟลนี่ โอ้โห ตัวสูงมากเลยฮะ มีใครใช้เฟลนี่เป็นตัวหลักบ้างเอ่ย โอ้โห มีหลายคนนะครับ บอกว่าเฟลนี่นี่โคตรโหดเลยนะฮะ แข็งแกร่งมากครับ ลูกนี้ว่าไงครับ วิดิต อือหือ ตัวเล็กๆนะฮะ มงได้เฉยอ่ะ โอ้โห เมอร์เทน ตัวเล็กๆ เมื่อกี้เจอใครอ่ะ วิดิก เชส ประกบไม่ได้เฉย โอ้ พระเจ้าครับ <laughs> ว่าแล้วครับ มันเป็นลางตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วฮะ วิดิก รอบนี้ชัวร์เลยฮะ อ่ะ ลิเวอร์พูลตาม เวียดนาม number one ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผม โอ้ ไหวไหมเนี่ย ครับ โอ้ป้าบ โอ้ย แล้วเราเล่นช่วงกลางวัน มันก็เลยแบบ เน็ตไม่ค่อยดีหรือเปล่า อืม ลูกนี้รอดดาครับ อุ้ย โคนาเต้ มาเร็วมากครับ มาเร็วสุดๆเลยเมื่อกี้ ไปแล้วเดจองลูกนี้ โอ้โห หม่งไม่ตรงครับ เสียดายจัง โฟเดน เฮ้ย ไปแล้วครับ มีถึงไหมครับ อือหือ โคนาเต้ สกัดไว้ได้ครับผม ครับ ไปแล้วครับ โอ้ ไม่ถึงเดจองครับ ลูกนี้ออกข้างไปก่อนครับผม มาแล้ว ชึบ อ้าว เสียซะงั้น <laughs> ไม่ฟาวครับ บอลชนกันฮะ ไปแล้วครับผม แบบนี้ แบบนี้จะถึงเดจองไหม เบคแฮมแทนครับผม โอ้ ลูกนี้ตีเสมอกันจนได้ครับในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ เบคแฮมวิ่งมาพร้อมกับเดจองครับ เป็นว่าเบคแฮมเป็นคนหม่งนะครับผม ลิเวอร์พูลเสมอกับเวียดนาม number one ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เหลือเวลาอีก สิบสอง นาทีฮะ ในการที่เราจะลุ้นว่าผลจะออกมาแบบไหนครับผม อึ๊บ อืม เกือบครับ นั่นไงครับ นั่นไง โอ้ โชคดีฮะ ล้ำหน้าไปก่อนครับ เมื่อกี้นี้เหมือนจะหลุดตำแหน่งนะ โอเคคาวาคาแล้วกันครับ วางกับเพื่อนครับผม มาแล้วครับมาแล้ว เดจองถึงไหมครับไม่ถึงครับเดจอง หันหลังให้เมื่อกี้ <laughs> โอ้โห ไม่ถึงอ่ะ มาแล้ว ลูกนี้เยลโล่เคลียร์ได้ครับผม ลูกนี้ลองดูครับยาวๆครับโอ้โหครับ สองเกมที่ผ่านมาก็เสมอกัน ทั้งคู่เลยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับจาก การรีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นกูตัวนะครับผม หรือเดจองนะครับแล้วก็วิดิตนะครับสามตัวนี้นะครับเข้าตาน้องๆหรือเปล่านะครับก็ลอง ดูแล้วกันนะครับว่าตัวไหนน่าสนใจนะครับผมแต่ ที่สอบผ่านสำหรับพี่นะครับเดจองครับผมเดจองตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ ก็เขาเรียกว่าใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับ จบสกอร์ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ คิดถึงคาวานี่เลยนะครับผมแต่ว่าเหมือนจะดูดีกว่าคาวานี่นิดนึงก็คือได้มีโอกาสโหม่งแล้วก็ทำประตูได้มากกว่านะครับผมคาวานี่จะชอบยืนข้างหลังนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับผม กับกิจกรรมนะครับก็ มีดังนี้นะครับผมเราก็จะมี True Money Wallet ให้นะครับสามร้อยนะครับผมสำหรับใครที่ตอบถูกนะครับผม คำถามนะครับมีอยู่ว่านะครับผมพรีเมียร์ลีก คู่สุดท้ายของวันนี้ ไม่ถามว่าเป็นคู่อะไรนะครับถามว่ากรรมการ ที่ตัดสิน ชื่ออะไรครับผมอีกครั้งนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ของวันนี้คู่สุดท้ายนะครับ กรรมการ ผู้ตัดสินชื่ออะไรครับผมใครตอบถูกคนแรกนะครับก็รับไปเลยครับ True Money สามร้อยนะครับผมขอบคุณมากๆที่กดติดตามนะครับถึงห้าร้อย Subscribe นะครับผมสำหรับคนที่เป็นคอบอลนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับร่วมกิจกรรมกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ